สวัสดีครับตาเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ วันนี้มาอัปเดตมอเตอร์เวย์สาย 6 นะครับ มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ ช่วงโพสาวหาญนะครับนี่ ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ลมจะแรงสักนิดหนึ่งครับ บริเวณแถวนี้เมื่อก่อนก็จะเป็น พื้นที่เวนคืนอยู่นะครับตาเลิศเคยมาถ่ายนะครับ ที่ว่าบ้านคนอยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ ติดขอบข้างนี่ครับข้างสะพานนะ นี่ครับ ช่วงนี้ครับที่มีบ้านเวนคืนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ รั้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลมจะแรงหน่อยครับ ระยะเวลาหลายเดือนอยู่นะครับที่ไม่ได้มาอัปเดต มัวแต่ไปเที่ยววัดนะครับ นี่ครับเส้นนี้ไปสระบุรีนะครับนี่ครับที่เรายืนอยู่นะครับ นี่ ตรงป้ายสีแดงๆนะครับเมื่อก่อนจะเป็นบ้านประชาชนแบบโน้นนะครับก็ถูกเวนคืนนะครับ ที่ตาเลิศดูคลิปเก่าๆนะครับ ตาเลิศเคยมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่เป็นฝั่งไปสระบุรีนะครับ ไปโคราชนะครับ ไฟก็ ขึ้นโครงไปแล้วครับยังไม่ได้เอาหลอดขึ้น บรรยากาศเงียบเหงาครับ ช่วงเดือนมกรานะครับ วันนี้ก็เพิ่งวันที่ 5 มกราแล้วครับที่ตาเลิศมาถ่ายนะครับ2564นะครับ เริ่มปีใหม่เลยนะครับนี่ นี่ครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านประชาชนแล้วก็เวนคืนนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ 90% แล้ว เหลือราวสะพานนะครับ ช่วงนี้ก็จะไปวังน้อยนะครับเข้ากรุงเทพเส้นเข้ากรุงเทพไปวังน้อยนะครับ นี่ครับเส้นเข้ากรุงเทพนะครับ ตรงนี้ก็อยู่อำเภออุทัยนะครับเขตอำเภออุทัยนะครับโพสาวหารเหมือนกันครับ โพสาวหารนี่จะมี 2-3 สะพานเลยนะครับ ก็มีอยู่สะพานหนึ่งที่สุดนะครับแถวแถบวังน้อยเขตติดต่อโพสาวหารก็ ตะเลิศผ่านมาเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวตะเลิศจะเลยไปอีกก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับระยะเวลา 4-5 เดือนนะครับตรงนั้น สงสัยรอดินแข็งนะครับ รอทำราวสะพานนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ตะเลิศด้วยนะครับ ราวข้างสะพานนะครับ เตรียมประกอบอย่างเดียวแล้วก็เทปูนก็จะเสร็จแล้วครับ รั้วก็เสร็จแล้วนะครับ จะเดินลงตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ